มาพี่น้อง หมูกรอบแซ่บๆ หมูกรอบแซ่บๆ มาเนี่ย
พี่น้อง กูเห็นแต่ไปนี้
แซ่บซุมื้อล่ะ
แต่เมียเฮ็ดได้แซ่บตลอดหรอก
เมียเฮ็ดน่ะ
เฮ็ดหยังก็แซ่บดอก เขาเฮ็ดให้
กินกับน้ำจิ้ม หลายคนเนี่ยว่า มันคือมีเงินไปซื้อซุมื้อ บอกเขาเนี่ย ข้อยซื้อมาไว้เป็นเดือนแล้วเฒ่า
เดือนหนึ่งกิน
เดี๋ยว FC เขาสิว่า บักอันนี้มันเฮ็ดงานอีหยัง บ่แม่นเด้ บอกเพิ่นแหน่ บอกเพิ่นแหน่
ซื้ออาทิตย์หนึ่งอะ
กว่าสิได้กิน
2 อาทิตย์เขาค่อยมากินเทื่อ
บ่แม่นว่าสิเฮ็ด
เฮ้ย ทีนี้เราจะบอกว่า ซื้อมาทีนี้มาหมักแล้วทำเป็นหมูกรอบเหมือนไอ้คนนั้นทำคลิปเส้นยาวๆ เห็นไหม หรือเจ้าจะทำเป็นหมูไอ้นั่น ขาหมูอบมาเละๆ
บ่แม่นว่า ผมเฮ็ดคลิปลงซุมื้อ หมูนี่ผมซื้อมาไว้เป็นเดือนพุ้นเด้พี่น้อง ผมจั่งมีเวลามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
ของช่องผมอะบ่กล้าทอดกินเองดอก
โอ้ย
โอ้ย สิแตก
คันเมียข้อยบ่หยุดนะ ข้อยจะมาสิเฮ็ดคลิปดีๆ ให้หมู่เจ้าเบิ่ง ส่วนมากมีแต่คลิปซื้อกับข้าวมา เออ มื้อใดวันหยุดตรงกัน ของอยู่ในตู้ผมสิซื้อมาตุนไว้อยู่แล้ว มันก็เลยกลายเป็นคลิปดีๆ ให้พี่น้องเบิ่งเสีย อันนี้เป็นเบื้องหลัง ก่อนตัดต่อเนาะ เป็นเบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่งแบบเรียวๆ เลยว่า กว่าสิได้แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ เด้
ตัวเองกดดูโทรศัพท์มันแล้วแม่ทักมา
โอนมาแล้ว
ขอบคุณครับหรือยัง
ยัง ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
เอา คือบ่ขอบคุณ
ข้อยถ่ายคลิปอยู่ ข้อยถ่ายงานอยู่ ก็จะหวังว่า
ขอเป็นมื้อที่ดีเด้อ
คลิปนี้
มื้อนี้
คอนเทนต์หลายๆ คอนเทนต์ที่เฮ็ดมาเป็นปี 2 ปี ก็อยากเอารายได้ทั้งเบิดนี่ ให้แม่ให้พ่อเห็นแบบอย่างภาคภูมิใจว่า คลิปบ้าๆ บอๆ คลิปกินคลิปหยังให้คนเบิ่งนี่ล่ะ ผมสิเฮ็ดให้เพิ่นเห็นให้ได้ว่า นี่ล่ะคือสิ่งที่ทุ่มเทมาทั้งเบิดทั้งมวลว่า สิ่งที่เฮาเฮ็ดน่ะมันบ่ได้สูญเปล่าเด้อ อยากให้เพิ่นเห็น อยากให้เพิ่นยิ้มเด้อ
อยากกินเลยมา
ฮะ
อยากกินเลยนะ
บ่กินเลย สำหรับคลิปเบื้องหลังก็สิได้ลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อน ผมกินบ่เบิดดอก กินเบิดก็เป็นคนบ้าแล้ว เพราะว่า
มัน
กับข้าวกับน้ำมันต้องประหยัดกินประหยัดใช้ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชม กดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง